อ๋อต้องรีออกรีอย่างซี่ติครับเว้ยมันงามเป็นหน้าติ
ครับเอาเอาอันนี้ออกให้ให้มันเลี้ยงขึ้นไปถึง
อืม ครับให้ยังได้ต้นสมที่จงไว้นี่
ครับอย่างต้นนี้มันเป็นต้นสองสองเนี่ย
ต้นสองสอง
ถ้าปล่อยไปเนี่ยมันสีบ่ดีมันหาเป็นล้มเป็นอย่างมามันเป็นหน่วยเป็นอย่างมันตีล้มได้สีกได้เขาต้องเอาออกให้มัน
เอาออกให้มันจงเป็นต้นเดียว
ให้มันอยู่ต้นเดียว
นี่ครับเทคนิคเราเห็นบอพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง YouTube หม่องนี่อีสานคือเก่าเด้อครับก็ยังอยู่บ้านคำผักแพวคือเก่าครับที่มาอัปเดตสวนทุเรียนของงานน้าหัวแดงเราให้เบิ่งพี่น้องปีที่แล้วมาทายหม่องสั้นๆพี่น้องอาจจะจำได้เด้อครับนี่หนทางเพิ่นน่ะ หม่องสั้นๆหม่องลาดเอียงนะครับมาอัปเดตเบิ่งดูทุเรียนสองปีแล้วมันสิใหญ่ซ้ำใดเบิ่งเทียบจากตัวเราพี่น้องครับ มันเป็นน้ำดินหรือเป็นน้ำผลงานเราพี่น้องครับก่อนอื่นก็หาหน้าเจ้าของแล้วก็หน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาแนะนำให้เพื่อนรู้จักนะครับ
ผมกะ ในสวนบัวสาละครับซื้อเล่นซื้อหัวแดงอยู่บ้านสา
อยู่บ้านสา
ครับในบ้านสาอันนี้เขตคำแถว
นี่ เขตคำผักแพ้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าเจ้าของเราอยู่บ้านสาเด้พี่น้อง ที่อัปเดตให้เราเบิงเพราะว่าทุเรียนเราปลูกเนี้ยได้มางามแท้นี่มันบ่น่า
ครับ
จากปีที่แล้วมันสองปีแม่นบ่ครับผมมาไทยของเจ้าเนี่ย
ครับ ครับสองปี
อ๋อเบิ่งทุเรียนสองปีแล้วพี่น้อง
นี่ที่เขา ตอนนี้ที่ย่างเขาสาม
เนี่ย ต้นเนี่ย
ครับ
โดยพื้นที่แล้วลาดเอียงย่างคักมันบ่ครับเนี่ยพวก
ครับครับเอียงเอียง
อืมจนว่าสันจริงดิงมีแต่ก้อนหินแม่พี่น้องเบิ่งผมสิหมุนนี่พี่น้องเบิ่ง ระยะหมานี่ย่างซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันพาผมกิ่งลงเด้ครับผมเบิ่งด้วย ต้นทุเรียนมันมักจังซี่บ่หน้านี่มันมางามแท้
ครับ มันมาเห็นเนาะ
มันมาก้อนหิน
ครับ
แต่ว่าให้น้ำบ่ขาดแคลนดอกเนาะอันบ่
ครับ
แต่ว่าบ่
ให้น้ำตลอดเพราะว่าติด
บ่
หัวสปริงเกอร์ไว้ตลอดคันย้ำมาสิก็เปิดน้ำ
อืม ครับ เปิดมันมันมันได้ใส่แรงดันธรรมชาติดีครับนี่เรื่องไหน
ครับ บ่ได้ใส่เคียงอีหยังคือเปิดแล้วมันก็จะ
ดี อ๋อ
ทำงานเลย
มันจะทำงานมันจะฟ้องออกเองเลย
ครับ
แรงน้ำเดียวก็อยู่มองบ้านพักเจ้าบุญนี่น้ำซับมันพุ่นตี
ครับต่อมาแต่ถึงพูดล่ะข้างบนนั่น้
โอ
นั่นแหละครับมันก็ตีออกซะแล้ว
เนี่ยครับเรา เราก็ประหยัดต้นทุนของเราได้ดีแล้วพี่น้อง
ครับ ติดไว้ตลอด
แต่ว่าแต่ละมือนี่ขันฝนตกสิบ่ได้หดแม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อเนี่ยแรงดันธรรมชาติได้พี่น้องเบิ่งดูพวกครับพวก เห็นบ่ครับเราประหยัดต้นทุนได้ซ้ำใดหัวนี่เห็นบ่หมุนน้ำมู <laughs> โอ้แต่ละต้นก็ใส่หัวเดียวจังซี่เหรอวะดีครับ
ครับใส่หัวเดียวนั่นมันหลุดถ้าถ้าหลุดทั้งใต้เนี่ย
อืม มันแตก
สมนี่ติบ่แห้ง
อ๋อเพราะว่าอยู่ใต้มันแรงดันสูงกว่าหมู่เนาะ
ครับ
ปาดเปิดเช้าเดียวได้จากต้นเนี่ยครับเนี่ย
คือ ผมติมาต่อไม่อยู่มัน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 หลุดเนี่ยจังหลุดจังสั่นน่ะถ้า ถ้ามันมาหลุดเนี่ยเปิดที่เราได้เบิดทุกต้นเลย
เนี่ย
ครับ
โอ้แรงดันธรรมชาติเลยครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งดู <laughs> อันหลังหัวมันกับบ่หมุนนะเอาปิดไว้นะปิดไว้มันหลุดหัวมันทอมันแตกกว่าพี่น้อง
ต้องปิดก่อนอันทั้งนั้นมันหลุด
ประหยัดค่าไฟได้อีกด้วยที่แม่ระบบสูบน้ำก็บ่ได้ใช้น้ำเพิ่นแม่
ครับ
เนี่ยเปิดวาล์วแล้วมันก็ทำงานเองแม่พี่น้องมึงด้วย เราได้เปรียบหมู่ทุกอย่างครับดินก็ดีกว่าเพิ่นฝีมือเราก็เหนือกว่าแต่ว่าเนี่ยที่เราแหม่มันบ่เป็นตาปลูกทุเรียนได้เนาะน่าเนาะแม่นบ่ เนี่ยที่มีแต่ก้อนหินครับ แต่ว่าเราปลูกทุเรียนได้งามกว่าหมู่ อันล็อกสองปีนี่มันจากต้นก็คือหน้านี่แม่
อันนี้มันแปดสิบต้นครับทั้งใต้นะ
แปดสิบต้นเนี่ย
ครับ
อ่าแต่ว่ามันเป็นสันนี่พี่น้องผลหนทางครับเบิ่ง ทางเข้าบ้านคำผักแพวครับพูนมีแต่ป่าอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าสวนเรามีแต่ก้อนหินเรายังปลูกได้ไหมพี่น้อง ทุเรียนนี่มันมักจังสี่อิหลีเนาะหน้าแม่นบ่
มักหินครับทุเรียน
มักก้อนหินคักๆเลยครับนี่ ทุเรียนสองปีเริ่มตัดแต่งกิ่งหรือนี่ไหมครับแม่นบ่
ครับตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆล่ะเพราะว่าให้ให้กิ่งมันได้สวยงามให้ยอดมันได้เดิน
อืม ครับโอ้ยอดที่ได้เดินดี
ครับให้กิ่งมันได้ใหญ่ได้อ้วนจังจังต้นนะ
เนี่ยต้นเนี่ยป้าดเบิ่งพี่น้อง
ครับถ้าเขาแต่งได้มันดีสวยงาม
เนี่ยโอ้โล่งแล้วเนาะของเจ้าเนาะ
ครับ
ป้าดมาแต่ละต้นใหญ่ไว้ลี
เรื่อง อุปกรณ์ฉีดยาเนี่ยผมเตรียมไว้ทุกจุด
ครับบ่ได้ง่ายเลย
ตั้งเคียงไว้โดยที่ไม่ได้ขึ้นขึ้นง่ายเลยถ้าถึงเวลาก็มาผสมยาฉีด
อืม ครับ ฉีดได้เลย
ครับ
ส่วนมากสิฉีดประเภทใดครับให้มันเนี่ย
มันมียาหลายอย่างอยู่เขาต้องผสมทีเดียวเลยจึงไม่ได้ฉีดหลายเทียจัง้
โอ
ที่เป็นเพี้ยไฟไรแดงโรคใบหยิกใบเหลียง
ครับ
อ่าล้าน้ำค้างเถอะเขาผสมกันเทีเดียวพร้อมกับ ปุ๋ยธาตุสังกะสี ใส่กันฉีดเทีเดียวสิบมือผมฉีดเทีนึง
ครับ
ครับ
แต่ว่าตัวยาบ่ตัดกันแม่นบ่ครับได้ประโยชน์เบิด
ครับ
คือเก่าติ
ครับได้ได้เบิดทุกอย่างเลี้ยงเลี้ยงตัวยาเนี่ยต้องไปปรึกษาร้านเกษตรก้าวหน้าพื้นที่มีให้เบิดเลย
อืม ครับร้านเจ๊แววนะเนาะ
ครับ
เขาเป็นผู้รอบรู้ครับหันลังคนเดี๋ยวผู้ใดบ่รู้จักก็ลองไล่เบิ่งนะครับร้านเจ๊แววผมลงไปแล้ว
ท่านเจ๊แวว ครับ เลี้ยงปุ๋ยเลี้ยงยาเนี่ยคืออยู่ร้านเกษตรก้าวหน้าอย่างเดียวครับ
ครับ ครับปลูกทุเรียนนี่มีครอบคลุมเบิดทุกประเภทแล้วบ่ครับนี่
ครับ
นี่ครับผู้ใดไปนั่นก็ลองไล่เบิ่งนะครับ ปาเหลียวเบิ่งจังซี่มันสูงต้นน้อยแต่เพราะว่าเนื้อที่มันลาดเอียงเนาะ ปัดค้นไปยืนเทียบแล้วอีพ่ออีแม่ครับเบิ่งบ่ พี่น้องว่ามันเอียงซ้ำใดครับ <laughs> อันเอียงเลยกะว่าดูแลบ่ดีจริงเลยเนาะหน้าแม่นบ่เนี่ย ผู้เฒ่าผู้อาวุโสนี่บ่เป็นตามาสวนนี่เด้ครับพี่น้อง ต้องไปอยู่พื้นเพียงเพียง เนี่ยครับแต่ผมยังได้ยองเอาเลยพี่น้องเบิ่ง <laughs> เบิ่งจากสังเกตจากเรายางดูเอาต้นนี้ขึ้นน้อยก็มูนั่นได้ปลูกสามตี
อันอันนี้ มันนั่น ผมเอามาสามไหม
ตีโอ้เนี่ยมีต้นเดียวที่ตายเนี่ย
ครับ ครับอันพอปีดอก
เนี่ยโอ้ก็แต่ว่ากระแตกดีดี
นี่ยังต้น
พวกครับเบิ่งดูพี่น้อง <laughs> โอ้มีแต่ต้นงามๆพี่น้องลองไปไล่เบิ่งคลิปเก่าด้วยสิว่าผมปากเป็นนะพี่น้องครับนี่
มันต้องแต่งกิ่งแขนงไปเรื่อยๆ
โอ้ว่าแต่ออกมาก็คือแต่งไปเรื่อย
ครับ
แล้วปุ๋ยเด้ครับท่านได้ใส่เลงบ่ปุ๋ยอ่ะปุ๋ยประเภทใดแน่ที่เจ้าใส่
ปุ๋ยเนี่ยผมใส่ ปุ๋ยสูตรสิบหกสิบหกกับขี้งัว
ครับ
ก็ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์มาผสมกัน
ครับ โดนวันไหนค่อยใส่ครับหรือใส่แต่ปลูกผมเนี่ย
ก็ สองเดือนหรือสามเดือนผมใส่เท่านึงคันปุ๋ยทางดินน่ะแต่ว่าคัน
ครับ
ทางใบนี่สิบมือขีด
โอ้ต้องมันฉีดเนาะ
ครับต้องมันขีด
แล้วเราทั้งดินนี่ใส่ต้นนึงใส่หลายปันใดครับ
ต้นนึงก็สิประมาณจะ ครึ่งโลเนี่ยครับต้นได้ขนาดนี้
โอ้ต้นละครึ่งโลเลย
ครับ
ใส่ห้วยรอบๆบ่หรือใส่เงาเลย
ครับห้อย ห้อยรอบ
อืม แต่ว่าของเรางามอีหลีได้พี่น้องบางแต่ละต้นจังลงไม้จังงามมาเหลียวมาต้นน้อยๆนึงเบิ่งดูครับ
ๆจัง
อ่าจากน้อยมันเป็นหน่วยผมก็ดี
คือคือคือต้นนี้แหละที่ เจ้าทายปีไก่นะ
เนี่ย
ครับ
ผมลงมาท้ายฮอดพี่แล้วติ
ครับ
เนี่ย
ทายต้นนี้แหละ
พี่น้อง <laughs> มันสามเมตรรถเลยนะบ่แม่นติเนี่ย
ครับ
อีกปีสองปีก็ล้อมปล่อยหน่วยได้รถเนี่ยแม่นบ่ครับนี่
ครับผมว่าอีกจากสองปีสิเอาเอาหน่วยเลย
เนี่ย
ครับ
อ๋อพี่น้องเบิ่ง ต่อไปผมจะมีไทยสวนทุเรียนบ้านคำผักแพวก็ดีได้มาหาแต่เรานี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ของเรามีหลายรุ่นหลายปีหลายขนาดไหมครับพวก
ครับ หลายรุ่นเนาะ
เพราะว่าเราปลูกได้งามก็มู่พร้อมผมก็สิมาขอวิชาไปพี่น้องผมเบิ่งแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเบิ่งครับต้นนี้เนี่ยสามเมตรแน่นอนแม่นบ่นี่
ครับเขาสี่เมตรพุ่นแล้ว
โอ้บรรยากาศมันเป็นสั้นๆไหมครับพวก แต่ว่าข้างล่างเขาย่างลงมาฮอดข้างล่างของรถนี่แม่น่านี่
ครับข้างล่าง
เห็นว่าฮอดป่าอ้อยแล้วแม่พี่น้องครับเบิ่งดู งามซ้ำใดครับเบิ่งเราปลูกดูครับพุ่นน่ะ ปาด เบิ่งเมืองมือผมที่ไทยพี่น้องเบิ่งเทียบกับเราต้นนี้ครับ บรรยากาศนี่สั้นอีหลีเลยครับแต่ว่ากล้องผมมันมันเบิ่งบ่สั้นปานใดพี่น้องเบิ่งเอา ว่าครับ อ๋อต้นนี้แตกใบก็แตกดีเนาะหน้าเนาะ
ครับ
ดูแลแบบธรรมชาติป่ารวมเนื้อที่ในการปลูกของเจ้ามันเป็นจากไรแล้วนะปลูกทุเรียนเนี่ย
ทุเรียนนี่
ทั้งเบิดทุก
ประมาณสิบไร่ครับ
สิบไร่กว่าแล้วติ
ครับสิบไร่
มันเป็นจากต้นแล้ววันนี้ครับ
ขึ้นแล้ว
จากร้อยต้นแล้วของเจ้าได้นับไปเทียบว่า
มันแปดสิบร้อยห้าสิบ รวมแล้วประมาณสามร้อยกว่าครับ
สามร้อยกว่าแล้ว
ครับ
แต่ว่าขยายไปเรื่อยๆยังพันจบมันบ่ครับ
ครับที่ขยาย ที่ขยายไปเรื่อยๆ
<laughs> เอาต้องรีออกเรียกสิติครับเว้ยมันงามไปหนาติ
ครับเอาเอาอันนี้ออกให้ให้มันเลี้ยงขึ้นไปถึง
อืม ครับให้ยังได้ต้นสมที่จงไว้นี่
ครับอย่างต้นนี้มันเป็นต้นสองสองเนี่ย
ต้นสองสอง
ถ้าปล่อยไปเนี่ยมันสีบ่ดีมันหาเป็นล้มเป็นอย่างมามันเป็นหน่วยเป็นอย่างมันตีล้มได้สีกได้เขาต้องเอาออกให้มัน
เอาออกให้มันจงเป็นต้นเดียว
ให้มันอยู่ต้นเดียว
นี่ครับเทคนิคเราเห็นบ่พี่น้อง ที่เนี่ยเราก็งามเราแต่งบ่ให้มันงาเสริมขึ้นมาได้เห็นบ่ครับ
ครับ ต้องแต่งตลอด
ยางมาพอก็คือลิถิ่มเลยครับมันแตกมา
ครับมาแต่งเรื่อยเรื่อย
ครับแสดงว่าเจ้าพอใจที่เจ้าแต่งไว้แล้วเอางาซ้ำนี่เป็นบ่ครับนี่
ครับ
เนี่ยพี่น้องเห็นบ่
มันขึ้นไปเรื่อยๆเขาก็แต่งขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับอืมเอาเกิดมาหม่องใดก็แต่งไปเรื่อย
ครับ
เบิ่งดูพี่น้องที่ลาดเอียงซ้ำใดพี่น้องครับนี่ แล้วปลูกได้งามอีหลีเนี่ยครับภายในปีเดียวแม่พี่น้องผมมาไทยแล้วของก็ลงดินเนี่ยนหน้าปีหันเนาะ
ครับ
พวกเบิ่งดูครับหรือจะเป็นน้ำดินหรือจะเป็นน้ำฝีมือหรือจะเป็นน้ำน้ำ เพราะว่าน้ำเราก็ได้ใส่น้ำซับมันบ่หน้า
ครับน้ำซับน้ำธรรมชาติต่อมาจาก ข้างบน
ต่อมาเราก็ใส่แรงดันธรรมชาติแม่ครับ
ครับ
เพราะแรงน้ำมันอยู่สูงเนาะหน้าเนาะมันบ่
ครับ
เอาท่อจุ่มไว้มันก็มาเลยแม่พี่น้องเบิ่งด้วย
หมากองมาเลย
ตั้งแต่ละต้นด้วย แต่ว่าหน้าแรงนี่ได้หดน้ำดูบ่ครับหน้าแรงๆ
นาแรงนี่คือคือสามมื้อผมเปิดไส้เที่ยนึง
สามมื้อเปิดใส่เทียนหนึ่ง
ครับเปิดไส้ก็ประมาณ เปิดหัวสปริงเกอร์ประมาณครึ่งชั่วโมงผมก็ปิด
โอ้เครื่องชั่วโมงกว่า
ครับ
พวกดงดงจังว่าหันเนาะ
ครับ
พอพี่น้องมีแต่ก้อนหิน <laughs> ต่อไปเราจะจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวพุ่นเลยนะบรรยากาศดีเนี่ยเนาะแม่นบ่
ครับคืดวางซะละ
เพราะว่าทุเรียนเราหลายแม่พี่น้องผู้ใดว่าบ้านคำผักแพวก็สิโอ้ยบัดนี้ก็สิสวนหน้าหัวแดงเราจำซื้อสวนเราไว้รถพี่น้อง
แต่ก่อนนั่น
เรากำลังที่ตั้งซื้อล้วนเนาะหน้ามันบ่ซื้อสวนอหย่างก็ของเจ้าอ่ะ
โอ้
หันตั้งซื้อแล้วบ่
ยังยังบ่ทันได้ตั้งซื้อสวนอยู่
<laughs> พอคนที่ได้รู้จักหลายได้เนาะแม่นบ่
ครับ
เนี่ยครับย่างชมบรรยากาศเป็นการอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่ง เพราะว่าหาลังคนก็บอกไปอัพทุกสวนแล้วครับแต่ว่าผมก็สิทยอยทยอยไปเด้อพี่น้องสำหรับแปลงใดที่เพิ่นปลูกไม้ที่ทายไปแต่ปีที่แล้วเนาะครับเนาะ <coughs> แต่มื้อนี้ก็มาของหน้าแล้วก็ทายของเราให้พี่น้องเบิ่ง ต่อไปก็สิยังอยู่ ส่วนทั้งหนองบัวแดงนี่ครับเพิ่นบอกไปอัปเดตอยู่พี่น้อง พี่น้องก็ล้อๆไปก่อนนะครับเด้อ เอาคลิปนี้ก็ย่างเมียแล้วพี่น้องหอบกินแล้ว ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละ ผู้ใดอยากได้ อยากได้อยากสอบถาม อย่างเราก็คอยโทรมาสอบถาม จำเบอร์โทรได้อีกบ่หน้าคลิปเนี่ย
เอาเบอร์เก่าแล้วครับ
เออ <laughs> เบอร์เก่าในคลิปเก่าบุญเด้อพี่น้องครับ
ครับ
คอยโทรมาสอบถามเล็กๆน้อยๆแล้วเนาะ พอเราตอบได้เราก็สิตอบอยู่ดอกพี่น้องค่ะ ทางเทียไทย เป็นโรคเป็นอย่างไรเราบ่มีเฟซมีอย่างติดต่อบ่ครับของเจ้าน่ะ
บ่บ่มีครับ
บ่มีเลย
มีแต่ของลูกนะ
<coughs> เนี่ยครับเบิ่งห่วงต้นนี่แตกดีดีพี่น้อง ผมย่างเมียแล้วพี่น้องครับ <laughs> เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละผมกับหน้าก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ